สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ฟ้องด้วยภาพความสวยวิว วรรณรทเป๊ะมาตั้งแต่เด็กแล้ว ความสวยเป็นที่ประจักษ์มาตั้งแต่ไหนแต่ไร เรียกได้ว่ายุคมืดคืออะไรไม่รู้จักจริงๆสำหรับนางเอกสาววิว วรรณรทต้องบอกเลยว่าสาววิวเป็นอีกหนึ่งคนที่นอกจากความสามารถจะปังจนได้ขึ้นแท่นนางเอกแล้ว ความสวยของเธอก็ถูกพูดถึงตลอด คนที่เคยเห็นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยราวนางฟ้า สวยกว่าในทีวีในรูปเลยล่ะครับ แม้แต่ภาพวัยเด็กของเธอก็ดูน่าจิ้มลิ้มน่ารักน่าชัง อย่างภาพล่าสุดที่สาววิวได้โพสต์ในอินสตาแกรมของเธอ ก็มีแฟนๆเข้ามากดไลค์คอมเมนต์กันสนั่นต่างตกตะลึงในใบหน้าสวยๆของเธอที่เด่นออร่าฉายแววนางเอกมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ